ดูนาง นางบอกว่าใจบุญ ดูดิครับ โอ้ แต่เราก็สงสารนะ ถามหน่อยว่าก็อยากจะเลี้ยงนะ แต่เราก็เอาไปไม่ได้ไง ภาระมันเยอะแยะนะครับ เพื่อนๆ เราไม่ว่ากันเนาะ ถามหน่อยว่ามาอยู่แม่น้ำนะ แม่น้ำแบบเนี้ย แล้วคนกินแบบเยอะแยะมากเลย เห็นปะ แต่ทำไมตัวนี้ผอม เออ ผมก็อยากจะรู้นะ โย นางเขาบอกว่าสงสารเขา แล้วเดี๋ยว เห็นปะ
ป่วย โดนรถชน